สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งหนึ่งนะครับในช่อง Free Mind นะครับ วันนี้ซีรีส์ Free Mind จะพูดถึงเรื่อง เอ่อ การตายหมู่ในแต่ละเหตุการณ์ล้วนมีเหตุปัจจัยเบื้องหลัง ทั้งหมดนะครับนะ คำว่าอุบัติเหตุมันเป็นแค่สิ่งที่รับรู้โดยมนุษย์ทั่วไปเท่านั้นนะครับ นะเอ่อโอเคนะครับ นี่ก็อาจจะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราจะพูดแบบ เอ่อไม่ลงรายละเอียดมากเนาะเออ นะครับก็ จริงๆแล้วคือการตายหมู่แบบอุบัติเหตุอะไรทั้งหลายที่เกิดขึ้นนะไม่ใช่เฉพาะแค่ที่เราเห็นใกล้ๆนะตั้งแต่อดีตมานะครับ นะ ไม่ไม่ว่าจะกี่ยุคกี่สมัยก็ตามมันมีเหตุหมดนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆคือเอ่อ เอ่อตระกูลสักยวงศ์ของพุทธองค์นะครับนะองค์สมณโคดมนี่แหละนะ นะถูกพระเจ้าวิทูธพะนะครับ ยกทัพมาฆ่าล้างโคตรนะครับ นะ เออ นะครับมันมีเหตุไงเพราะไปฆ่าล้างโคตรเข้ามาก่อน ทั้งหมดนะเออพระพุทธองค์ขณะพุทธองค์ไป เอ่อเสด็จไปห้ามอยู่สองสามครั้งนะครับ จนกระทั่งครั้งสุดท้ายเนี่ยรู้บุพกรรมของตระกูลตัวเองตระกูลพระองค์ท่านเองว่า เอาไปฆ่าล้างโคตรเขาไว้นะครับ ก็เลยต้องโดนท่านก็เลยปล่อย ครั้งสุดท้ายคือท่านก็ไม่ไม่ไปขวางละ ก็ให้รับวิบากไปเลยนะครับ อันนั้นก็อันนั้นคือการต้องรับวิบากนะครับนะแล้วก็อย่างอุบัติเหตุ <coughs> บางบางส่วนนะครับอย่าง เอ่อเอาเอาส่วนที่มันไกลไปแล้วเนาะอย่างซานติก้าเงี้ยนะครับนะ ผู้ที่ตายอยู่ในซานติก้าก็คือ เป็นกรรมเผาวัดวาศาสนาไว้ นะครับ นะมันคือมันก็เลยไปรวมกันตรงนั้นแต่ว่าคือก็คลายเคลียร์ไปก็หมดแล้วนะหมดแล้ว นะเพราะว่าคือกรรมหนักนะครับก็จะ คือคนที่ตายลงนั้นก็จะถูกเหมือนไฟเผาอย่างนั้นแหละ มันจะจำไง จิตมันจำในวาระสุดท้ายมันก็จะเผาตัวเองอยู่อย่างนั้นนะ เออถ้าไม่มี การโปรดด้วยอานุภาพไปก็คลายยากนะครับ เพราะบุญบุญทั้งหลายบางทีรับไม่ได้อะทำอะไรกับศาสนาบางทีรับไม่ได้นะครับ นะก็เลย ต้องใช้อานุภาพคลายช่วยแล้วใช้การ ขอขมากรรมนะครับขอขมากรรม นะหรือว่าอย่างที่ล่าสุดใน ที่ตึกถล่มนะครับก็มีเหตุเหมือนกันนะครับเหตุนี้ผมก็ไปรู้ตอน เมื่อประมาณเดือนที่แล้วหรือไงเนี่ยเอ้ยเดือน เดือนเดือนเดือนหน่อยๆมั้งเอ้ยเดือน เออประมาณเอ้ยเดือนเดือนเกือบเดือนเกือบเดือนเกือบเดือนนะครับ ก็ไปรู้ว่าอ๋อมัน มีเหตุนะครับ คือเป็นสมัยกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง นะครับที่มีการเผาวัดเผา ทำลายเจดีย์ นะเผารูปเคารพองคุณพุทธรูปทั้งหลายเงี้ยนะ ทำลายทุบทำลายเงี้ย ก็เลยกลายเป็นวิบากที่ ให้ผล ไม่ให้ผลแค่ตรงนั้นนะให้ผลที่พม่าด้วยนะเมียนมาด้วยนะ ก็เป็น เป็นยุคที่เขาเรียกว่าตีกันเยอะนะ มาตีองค์มหาบารมีอย่างองค์พระนเรศวร <laughs> แล้วก็ รบกับพระเจ้าตากเนี่ยนะเออก็เลยกลายเป็นกรรมหนักหน่อย นะก็เลยต้อง คือไม่งั้นมันต้องรออีกนานกว่าจะใช้มันก็คือถ้าจะเข้ายุคทำศิวิไลก็ต้องใช้เลย ก็จะออกมาเป็นแนวแนวนี้นะครับแนวแนวนี้มันจริงมันมีอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างนี้แหละแต่ว่า ผมก็ไม่ได้ไปล่วงรู้อะไรทั้งหมดเพราะว่าบางอย่างก็เราก็ไม่ได้สนใจ นะครับ นะคือก็โปรดเชื่อมาก็โปรดไปอย่างเงี้ยนะแต่นี่คือที่ชัดๆคือ เขาให้เห็นบุพกรรมว่าเกิดจากอะไรนะครับ นะนั่นคือ พอเกิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะเคลียร์ได้ง่ายหน่อยคือถ้าอันไหนที่ไม่เปิดให้รู้คือยังเคลียร์ไม่ได้ครับนะยังเคลียร์ไม่ได้นะครับ บางทีตักบาตรทำบุญไปให้แล้วก็ยังรับไม่ได้นะคือถ้าทำกรรมกับศาสนาไว้ทำกรรมกับวัดวาศาสนาไว้นะ เออนั่นแหละจะรับไม่ได้เลยนะครับนะก็ต้องพาขอขมากรรมก่อน นะแล้วค่อย เอ่อพาเรียกว่าสละบวชนะใช้ผ้าไตรอย่างเงี้ยนะ เออพอได้หน่อย <laughs> อย่างอย่างตรงเอ่อ ซานิก้าผมก็เอาผ้าไตรไปนั่นแหละนะ ตรงนั้นก็ไม่เหลือสภาพเดิมแล้วแหละแต่ว่าก็ยังมีอยู่เดินผ่านก็ขนลุกซู่ซ่าอยู่ นะครับก็เลยไปเคลียร์ให้นะครับถึงเวลา นะก็คลายออกไป นะ ส่วน ส่วนส่วนพื้นที่อื่นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่ามันไม่หมดภายในรอบเดียวนะอย่าง จิตญาณที่ตายลงในสึนามิก็เหมือนกันโอ้โห ผมโปรดครั้งแรกตั้งแต่ปีอะไรปีห้าเจ็ดห้าแปดนี่มันว่า ไปครั้งล่าสุดนี่เมื่อสองปีสองสองสองสามปีก่อนมั้ง ก็ยัง ก็ยังไม่หมดนะ ยังไม่หมดนะฮะ ก็ยังก็ยังมีอยู่นะครับอืมนั่นแหละ มันจะค่อยๆคลายออกมาเรื่อยๆเป็นเปราะเป็นเปราะนะครับ ใช้เวลาหน่อยเนาะ โอเควันนี้ก็ประมาณนี้นะครับเรื่องอุบัติเหตุแต่ว่าไม่ต้องไปคือไม่ต้องไปกลัวนะคือใครไม่มีกรรมอะไรตรงไหน เดี๋ยวมันจะมีเหตุให้ออกมาเองนะส่วนถ้าใครมีกรรมก็ไม่ต้องกลัวเหมือนกันก็ต้องรับ เท่านั้นแหละ <laughs> โอเคนะอ่ะแค่นี้วันนี้ก็จบแค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ตอนหน้านะครับสวัสดีครับ